วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ วันนี้ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพ ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ การเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงคุณมีโอกาสได้โยกย้ายย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะคะ จะมีคนผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน คอยอุปถัมภ์คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินนะคะ คุณมีโอกาสได้โยกย้าย ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน ย้ายตำแหน่ง ย้ายแผนกนะคะ มีการโอนย้ายตำแหน่งนะคะ แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ระวังสุขภาพ ระวังรายจ่าย รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคุณพ่อนะคะ อายุของคุณพ่อให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคคือสีแดงกับสีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 4 นะคะ 465 ขอให้คุณโชคดีค่ะ